ค่ะวันนี้เราอยู่กับเด็กๆนะครับ มาที่พระธาตุนะครับ พระธาตุเจดีย์นะครับที่พบพระน้อยครับกำลังสร้างนะครับ ใหญ่โตมากเลยนะครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับเรามีวิวทัศน์ที่สวยงามมากครับผมตอนนี้เราอยู่ตรงด้านหลังเนาะรอบๆนะครับเดี๋ยวถ่ายดูวันนี้หน่อยครับ ไปเดินต่อเลยค่ะ ไปเด็กๆเดินต่อเลย เดี๋ยวถ่ายนะ ไปลูกไปขึ้นก่อนชุบ
โอ้
ไป มีอะไรคะเด็กๆอันนี้ก็มากับเด็กๆนะครับ มากับหนูอะตอม นะคะ นี่กำลังสร้างนะครับ เป็นพระธาตุผม มาทางนี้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 มาทางนี้มาทางนี้ ร้อนร้อนร้อนลูกค่อยๆไปค่ะนะครับ อยู่ในช่วงก่อสร้างนะครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ เรามา ช่วยทำเรามาช่วยกัน คนละไม้คนละมือกันได้นะครับ นี่จะเป็นวัดนะครับ จะเป็นโบสถ์เนาะสร้างโบสถ์ยังไม่เสร็จ นี่ครับ นี่ครับไทยดูครับ สวยเลยนะครับ มาดูเราจะมาดู แม่สอดกันนะครับแม่สอดอยู่ตรงไหนนะเราไปดูกัน แม่สอดอยู่ไกลมากเลย แต่ก็จะรู้ว่าคือบ้านเมื่อพบอ่ะ จบเพลงนี้ก่อนนะครับ